<laughs> ไป สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เอาเดี๋ยวตอนนี้ก็มาดู อาจารย์ออสจะลอง ลองดูว่ากระบอกตัวไหนรั่วบ้างครับ เพราะว่าจำไม่ได้วันนั้น เดี๋ยวจะลองดูก่อน ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระบอกก่อนเอ้ยจะเปลี่ยนซีลปากกระบอกก่อน แล้วยังค่อยล้างรถให้สะอาด ที่แน่ๆคือตรง ตรงบูมอะไม่รู้ว่าตัวไหนรั่วไม่รั่ว เดี๋ยวลองดูก่อน <coughs> เดี๋ยวไปดูบูมก่อนดิ ตัวไหนรั่ว ยกเลยเลย เออยกขึ้นลงดูก่อน ตัวไหนวะ ตาเอาทิชชู่มาเช็ดดูหน่อยดิ ทิชชู่ไหม ขึ้นไปเลยเช็ด น่ะน้ำมันที่ติดกับแกนอ่ะ สองฝั่งเลย ยังไม่รู้ว่าตัวไหนรั่วตอนนี้เดี๋ยวดูก่อน เอ็งจำได้ไหม ว่าเอ็งไม่เห็นเนี่ยเนาะ ไม่กระบอกตัวไหนมันรั่วนะ
รั่วทั้งสองฝั่งหรือเปล่า
ฝั่งเดียว เงินเปี้ย ยกยก ยกขึ้นลงขึ้นลง ยังไม่เห็นเลย นี่เห็นแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเห็นแล้ว เช็ดนั่นเลยดิ เช็ดดิดิ เช็ดชูเช็ดนะ ปาก เช็ดปากมันแหละเออ
เนี่ยมันเป็นรอยตรงเนี้ย
เอา ยกเลย รอยเขาตี โอ้เกณฑ์เป็นรอยเยอะเลย น่าจะฝั่งนี้แหละรั่วเนาะ เอ็งลองเอามือจับดูฝั่งนู้นดิ จับแกนดูดิ เปียกไหม ฝั่งนี้แหละ ง่าย แล้ว ฝั่งนี้แหละ กีก็เปลี่ยนเลย เดี๋ยวมันร้อนมันจะทำยาก เดี๋ยวน้ำมันมันร้อนมันทำยากอีก เอาบุ้งกีก่อนก็ได้มั้ง ตาเอาไม้มาค้ำก่อน เอาบุ้งกีก่อนง่าย
อันนี้รั่วแน่นอนแล้ว
นั่นแหละ ไหนไม้นู่นนู่นไม้อยู่นู่น รั่วอยู่นี่รั่วรั่ว ทางไหนวัด มันแฉะเนี่ยมานี่วะมันแฉะมานี่ ฮัลโหลครับ คันไหน อ๋อขายไปแล้วครับมันจำไปแล้ว ติดมัดจำแล้ว ครับผมติดมัดจำพี่ ครับผม เจ้าเดิมเขามัดจำเพิ่ม ครับเขามัดจำอัดเพิ่มอีก เจ้าของรถ หาแต่ตัวแคทเหรอ
อย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันหมา
ไม่มีเลยครับถ้าเป็นแคทอ่ะ ครับ จากไหนครับนี่ ครับครับ หาแคท อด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 ตันตันตัน อดอด
ตอนนกขุนทองเว้ย ว่าละว่าละ
อืมบิดเปิดสวิตช์อีกแล้ว
มันรู้อีกเลย
มันเปิดได้หมดเลย ปิดสวิตช์เดี๋ยวนี้ เร็วๆปิดสวิตช์เลย
ปิดปิดเลยปิดเลย ปิด ปิด
ปิด
บีบแต่เบิ้งแต่ดังบ่
เออ
แต่ดังบ่
เอาเอาทางมา ทางมารองน้ำมันอะ อยู่นู่นแหละที่เราไปเมื่อวานอะ นี่จะได้ถ่ายน้ำมันออกอีกเดี๋ยวนี้
อืม
มันจะออกได้ไหมนะฮะ ต้องคอนะ ทุบทุบ นู่นต้องเก็ตนะ นู่น
ไหนมันคือบ่เต็ม แต่ชาร์จไว้โดนแล้วแม่
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้กุญแจรูดนะ เฮ้ยไหนมานี่ เอ้าเสียบแล้ว
บ่มีบ่มี
มันเป็นบักดิ
ไม่ล็อกมัน
มันเป็นบักหรือเปล่า นี่นี่นี่ปองอ้อยดาน นั่นน่ะ
โอ้ย
นู่นมันยาวนะ
เอาก่อน
เป็นบักแน่นอนเลยนี่ เยอะ ไม่ไม่ออกวะ
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวล็อกตรงไหนวะ
ฮะ
มันล็อกยังไงวะ
มันเป็นบักบ่
ฉันมีปิดล็อก ไม่มีล็อกนี่
เป็นบักแน่นอนเลย ดีไม่ดีต้องดันอันนี้ออกมาอีกนิดหน่อย เนี่ย ไหมดันเกณฑ์ออกมานิดหน่อย กลัวสลักมันเป็นบักไง <coughs> ยังลองไปขยับเกณฑ์ดูดิ ขยับเกณฑ์ดู น่าต้องดันเกณฑ์มาข้างหน้า สลักมันสึกแล้ว พอพอพอเอาตาลองตีดูสิ จับตีดูสิ ไปไหม พอดีแล้ว มันก็รวมเลยล่ะ จับทรงดูสิตีดูสิ อ้าว มันติดยังไงวะ เริ่มมันอัดตัวนี้ไปแน่นบอก เหมือนมันทำบูทเลยนี่ เนาะ
เหมือนนั่นตรงนี้นะ
ใช่เหมือนมันแน่นตัวเนี้ย
นั่นแหละ
เหมือนมันอัดตัวนี้เข้าไปแน่น แต่ตัวนี้มันหลวม
โอ้อุปกรณ์หนัก
ตอนนั้นน่ะ อันนี้ไล่ไม่ได้อันนี้อะไร
เข้าไหมน่ะ เออออกแล้ว เย้ มันต้องใช้ความแรง
แล้วมึง
เอ๊ะนี่มันก็ไม่รวมเท่าไหร่นี่หว่า เนี่ย แล้วมันโยกตัวไหนมันโยกแรงๆนะ เมื่อกี้นี่มันแปลงมานี่หว่า สลัก
ชื่ออะไรจับไหม
เอาตีมันเลย เบาๆเด้อ เอาปองอ้อยส่งมา เอกอเอกเอก เอกเอก อ่า <coughs> เดี๋ยว งูดักลนจาน ฮะใส่ในกลน ยกอันนี้ขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมา เออ นั่นแหละ
อืมสลัก
มันไปหมดนี่แหละตัวรวมเนี่ย สลักกระบูด
รวมเยอะไหม
รวมรวม
เยอะเลยเลย
เออเปลี่ยนตัวนี้ได้เลย ตีออกได้ไหมนะ
บูดมัน
โอ้ ซีลรวมแค่ซีล
ซีน
ถอดแกน อัดออกเลย
หืม
ถอดแกนไปอัดออก
อัดออกทำไมเอาเก็ตเป่าตัวกาก็เคาะออกแล้วนะนะง่ายๆเลยแหละ
กลัวมันโดน
ฮะ
กลัวมันโดนแล้วเนาะไปฝีมือขนาดนั้นดิ
โดนอะไร
กลัวมันโดนตัวนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องเป่านี่หรอก
เวลาเราเป่าอ่ะ
ลนให้แค่มันอันเนี่ยเป่านิดเดียวอ่ะมันก็หดตัวแล้วตีออกเลย มันโดนความร้อนปุ๊บมันตีออกเลย
นี่ไงมันมีที่ตีอยู่
ชินจาระบีดะตุกรอนเลย
ตีอย่างนี้นะ
อืม นั่นแหละ ดับเลย เดี๋ยวต้องไปกดไล่ลมออกก่อน ถ้าไม่กดไล่ลมเดี๋ยว มันจะพุ่ง นี่ครับ เอา มันกดบ่ได้ โอ้ยมันกดบ่ได้ตัวนี้ กดบ่ได้วะ
เฮ้ย ถอดอันนี้ดีกว่า จะได้เอาสายมาลงนี่
นี่ก็ถอดสายย้อนสายเลยอะไรตัว
ฮะ
ถอดสายเลย
ไม่น้ำมันหลังจากนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกแต่เวลาเราเอากระบอกลง น้ำมันน้ำมันลูกสูบมันจะวิ่งมานี่ใช่ไหมแล้วน้ำมันมันจะวิ่งมาเนี่ยคืน
เออ
น้ำมันจะวิ่งมาหาแป๊บตัวนี้แหละเพราะตรงนี้ไม่มีน้ำมันแล้วลูกสูบมันอยู่นี่
อืม
มันทำไงวะ
จะมีน้ำมันอยู่ข้างหน้า ฮะมันลง
ลง
อันนี้อยู่อันนี้ขึ้นอันนี้ลงเฮ้ย
เออเนี่ย
อันนี้ขึ้นอันนี้ลง เออไอตัวนั้นแหละ กลับอีกด้านวะไอ้กลับแบบอีกด้านมันต้องหมุนตัวนี้เลย เออ เอา
นี่อะไร
ขึ้น
ไม่ใช่แป๊บ
ลงลงลง
ลงลงเลย
ใช่
ลง
เออขึ้นได้หรือเปล่า นี่มันไหลมาแค่ถึงตัวนั้นมันก็หมดแล้ว
ได้ถ่ายน้ำมันเก่าออกอีกแล้ว
อันนี้ไม่ดำเลย
วาย อยากขี้เรเลยแหละ นี่ถ่ายออกเลยเด้เมื่อวานเนี่ยเติมใหม่ตั้งห้าถังนะ ถ่ายออกหมดเลย มันยังเหลืออยู่ในระบบนี่แหละ
เอาเคาะเลย หมดแล้ว เคาะ เคาะกลัวแต่มันโอกเนาะอย่า
ยก
เคาะหัวป๊อกเลยนะเดี๋ยวมันก็รุดเป็นเตเปอร์
เดี๋ยวโดนเปรี้ยว
ตกเกลียวเหรอ
เคาะอย่างนี้นะเคาะตรงนี้นะ
อืม ไวเลยไวเกลียว เออ เออนั่นแหละอือ
เศษทุนเต็มเลย
อือ
เศษขยะ
โบรอะไร
ขยะเจอแล้ว
คิเรมากเลยน้ำมัน อือ
ดูดูยังไง
ดูอะ
เนี่ยดูมา
ฝุ่นเต็มเลยอือ ปัดโท
แล้ว ทีนี้ก็
ปิดกล้องเลยนะยังไม่ได้
คิเรมาก ทีนี้ก็ถอดนี่ ดึงแกนออกมามันก็จะดันไปนู่นบ่
ดึงแกนออกมามันพ่นมานี่แหละมันลง
อืม
บะนี่แหละ
ถ้าถอดถ้าถอดมันก็ ถ้าถอดหกเหลี่ยมมันก็ออกข้างหน้านั่นแหละ
หืม
มันรองไม่ได้นะมันต้องดึงแกนก่อน
เออถ้าเราดอกดึง
อ๋อไอ้ต้องติดเครื่องก่อน
ฮะไม่ต้องติด
เฮ้ยติดเครื่องไม่ได้หรอก
ไม่ติดดึงแกนเฉยๆให้ไล่น้ำมันให้มาเนี่ย
ดึงแกนออกมา
ต้องต้องเลือกนี่เลยติดจ้ะ
นี่
ต้องก้อนเลยนู่น
ถอดตัวนี้เลยก็ได้
ยกกระบอก
มันจะดึงมาไม่ได้มันติดเส้นหนึ่งมันต้องถอดสองเส้น
โอ้
ไม่ถอดให้แต่มันให้แต่มันมีลมเข้าได้ออด
เพราะน้ำมัน
นี่ถอดประกับนี่เลยก็ได้นี่ ประกับบนเบอร์สิบเจ็ดอ่ะร้าน
ไม่รู้
เออเอาละ พอลิงตัวนี้มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่มันมีแถมมาให้อยู่ เปลี่ยนเลย
สองตัว
ตัวเดียว
ตัวนี้เหรอ
ก็เปลี่ยนตัวเดียวแล้วตัวไหนมันรั่ว มันให้โอลิงมาสามตัว สามตัว
เอย เอ็งยกยกลังลังพี่อาร์มมาเลย
ดึงลงล่าง เอา
ว้า
ตึงแหละ
เราปะโซ่
แค่ให้มันมีลมก็พอคลายๆไว้
นี่น้ำมันจะมา
ไล่เลยเนาะ
มาแค่เป็ดก็นั่งที่นั่นเลยเหมือนกันเลยมันตัวเมื่อกี้ ปั๊มไม่ได้เปิด อันนี้มันไม่มีออกแล้วพอเรามันมีแต่ลมไปทั้งหมดเลยเพราะน้ำมันอยู่ข้างข้างในหมด
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
แค่นี้แหละ
อือ ขี้เรมากเลย
ลืมได้พี่ดำ ลืมรุ่นไหม
เนี่ย แล้วมันจะไหล
ไหลเองนะกระบอก
ใช่ แต่ต้องยกแกนก่อน พ้นไหมไม่พ้น
พ้นหรอก ต้องสูงกว่านี้อ่ะ
เออ
ตามตะโยนเอามั้ง
ฟันก็ได้ตานฟันโคอ่ะ
ตั้ง
นู่น
เนี่ยมันเสียบนี่เลย
โอ้ยเนาะ ชื่อ
ใส่ฟันมาโคไปเอ็นเลย
เอาข้างซอสเหรอ อยู่ข้างเสาตรงนู้นอ่ะ มีอยู่ นี่ดึงมาก็มาแล้วนี่
อืม
นั่นนั่นเห็นไหม
อืม
ไปแล้วเออนู่นน้ำมันออกแล้วเห็นไหมนะ ปื๊ดชนพอดี ฮึบนี่ มันขี้เหร่มากเลย
มันมันผสมน้ำอ่ะ
อืม อืม อันนี้มันยังใสนะเนี่ยที่เราถ่ายออกมาเนี่ย มันผสมมาเป็นส่วนเยอะเลย ขี้เตะขี้เตะ สุดยัง
สุดแล้ว
ฮะสุดแล้ววะ นี่
ยัง ชนนี่ ยาวแท้
ลึกติด
มันเชื่อ
ฮะ
เชื่อ เบะเบะไรไร
เอ้า เออนี่แหละมัน สุดแล้วนะ วัดเอานั้นมาไป วัด เอายามาไป เนี่ยปูตรงนี้ไว้เลย อันตราย โอ้สวนยางเลย นี่เดี๋ยวต่อไปเราก็ถอดโอ้โหยำไหม ดูยำ ยำอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ้ ของเราไม่เคยมียำขนาดนี้เลยเนาะ
มาสไตล์เด็กกับมาไฟร้อย
โอ้ดูยำอ่ะ ยำรอบทียิบเลยแม่ยำไอ้กัน กันไอ้ซีลกันฝุ่นนี่มันออกอ่ะ โอ้โหเสียเลยแบบนี้ ผมทำกับอาจารย์ออสนี่ผมไม่เคยย้ำขนาดนี้นะ บางตัวเนี่ยผมไม่ได้ย้ำเลยซ้ำมันไม่เห็นมีหลุดเลยครับ เพราะว่าใช้ซีลของศูนย์อารยะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ซีลของศูนย์หรอกนี่เป็นซีลที่ซื้อตามร้านอะไรทั่วไป บางทีมันอาจจะ มันอาจจะหลวมหรืออาจจะไม่ฟิตเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าของศูนย์มันจะเป๊ะเลย ตีเข้าเลยครับ โอ้โหแบบนี้ทำงานลำบากแน่นอนเลยนี่ ย้ำมาทียิบเหลือเกินดูอะ ย้ำมารอบเลยอะ นี่เราจะตีตัวนั้นใส่ยาได้ที ซีนอ่ะ มันย้ำมาเยอะโพด ย้ำรอบเลย
ยำพอหิมฮี
นั่นในพ่อเบียดมาเลยนิดเดียว
นี่ โอ้
จะแทกทีเดียวหลุดเลย แต่ตอนใส่คืนเนี่ยกูจะ กูจะบิน
เดี๋ยวมาชมกันในคลิปต่อไปครับ
เราเจอ
หญ้านี่เอามาปูนี่ครับ
เราเจอมาสระเมนมูอีกแล้วนี่
ไหน
นี่
เออ
กุจ้าแล้วเหลี่ยม
หัว
อือ
<laughs>
ทำไงอ่ะคีม
ไม่มีเหลี่ยมแล้ว
คีมนกวะ
แต่มันน่าจะไม่แน่นหรอกมันต่อไว้อย่างนี้
ไม่มีปัญหาหรอกพวกนี้มันถอดง่าย เราแค่เอา อุ้ยแต่มันอันตรายเกณฑ์อีก เอาอะไรใส่นี่แล้วก็ตีแต่มันอันตรายเกณฑ์อีก ต้องดันเกณฑ์เข้าไปก่อน ถอดมานี่ไม่ได้หรอกออดต้องดันเกณฑ์เข้าไปสุดเลย แบบนี้อันตราย เกณฑ์ต้องหุบไปอยู่ข้างในให้หมดครับ
มันมันตีจนแล้วนี่มันตีจน มันตีมันตีให้ให้เหลี่ยมมันได้อะ
นี่ไงรอยส่งนี่รอยโม่
ดูแล้วมันตีจนเหลี่ยม
เอาเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปต่อไปครับ
ไม่หรอ ดัง